สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แหวนบุษราคำดิบ ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าดิบนะคะ ชิ้นนี้ดิบนะ ล้อมเพชรมาในราคาเพียง 8,500 บาท เป็นราคาส่งต่อกันนะคะ ด้วยใจที่รักกัน น้ำหนักชั่งรวม 1.66 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 46.72% ไซส์แหวน 50 เพชรเกสรเม็ดละประมาณ 1 ตัง 12 เม็ดรวมเป็น 12 ตัง แต่มองแล้วใหญ่กว่า 1 ตัง แต่ตีราคาที่ 12 ตีราคาที่ 1 ตังนะคะ โอ้โห ใครที่ต้องการบุตรดิบนะคะ พิจารณาวงนี้ได้เลย เม็ดเขาไม่ได้ใหญ่นะ เขามาในไซส์ไหนลองดูกัน ครึ่งเซน กว้างครึ่งเซน ยาวประมาณ 6-7 มิล เขาดิบ โอ้ ดิบนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะจ๊ะ ดิบไม่ได้หากันง่ายๆสำหรับบุษราคำแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเผานะ เป็นเผา BE เผาเก่าก็จะเจอยากอันดับ 2 ต่อมาจะเป็นเผา BE อันดับ 1 ก็คือดิบ <laughs> ขุดขึ้นมาจากดินแล้วเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้น เอามาเจียเอามาโกนพลอยนะคะ สวยงามมากไซส์แหวน 50 ใครที่ต้องการบุตรดิบ ตอบโจทย์เลยค่ะสำหรับชิ้นนี้ต่อมานาจะให้ดูใบเซอร์พลอย Natural Sapphire พลอยแท้ธรรมชาติสีเหลืองไทยแลนด์สยามอันฮีทจบปิ๊งสนใจทักได้เลยของดีมีน้อยจ้ะ นี้เป็นแหวนทองนะคะ แหวนทองคำแท้ 99% ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 99.36% เป็นแหวนแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ดูป้ายไม่ออกแต่ว่าเป็นแหวนแบรนด์นะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์ได้ที่ 99.36% น้ำหนักชั่งรวม 3.69 กรัม ไซส์แหวน 50 มาในราคา 13,800 บาทค่ะ และจะให้ดูค่ะ รอบวงเป็นอย่างนี้ ทองคำใครที่ต้องการเก็บทองคำ 99.99 ที่เขาตอกนะ แต่ว่านัดยิงมาได้ที่ 99.36% ก็คือ 99% นั่นเองนี่ค่ะ เมืองนอกเขาเล่นทอง 99 นะ บ้านเรา 965 เนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรนะ ถอดรหัสไม่ออกนะ ใครรู้ก็บอกด้วย ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 99.36% ไซส์แหวน 50 ใส่ติดนิ้วได้เลยร้านทองไม่มีนะลายนี้ร้านทองทั่วไปไม่มีนะลายนี้เพราะว่า อันนี้เป็นลายฝรั่ง โอเค สนใจทักค่ะ ทับทิมล้อมเพชรชิ้นนี้ 9,500 บาททับทิมไม่เล็กนะทับทิมเห็นชัดเจน 3.13 กรัมตัวเรือนยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 38.94% หน้าขาวเป็นปาหะหรือเขาเรียก 9K หน้า 9K หน้าปาหะนั่นเองนะคะในท้องตลาดทั่วไปสำหรับคนที่ มีความเชี่ยวชาญช่ำชองในเรื่องจิวเวลรี่เขาก็จะเรียกสั้นๆว่า 9K หน้าปาหะหรือ อะไรประมาณนี้หรือทอง K หน้าขาวประมาณนั้นเขาจะเข้าใจกันเลยนะคะสำหรับคนค้าส่งนะคะไซส์แหวน 53.5 ประดับด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบอันนี้เป็นงานเก่าคุณดูเตยค่ะมีเตยมีเขี้ยว2เขี้ยวนะคะอันนี้เป็นงานมือค่ะไม่มีผลิตใหม่แล้วแล้วลวดลายของ พลอยก็สวยด้วยนะคะ แล้วโอบหน้านิ้วอยู่ที่เท่าไหร่ โอบหน้านิ้วเกือบเซนครึ่ง หายากค่ะหายากอันนี้แบบเบ้านะเนี่ยข้างล่างมีลายฉลุเดี๋ยวนี้งานที่มีฉลุลายด้านล่างแทบจะไม่เจอแล้วนะคะจะอยู่ในกลุ่มงานเก่างานโบราณงานมรดกเท่านั้นค่ะริ้วรอยจะมีบ้างเป็นสะกิดปลายเข็มหมุดบ้างเนื่องจากอะไรเขาก็เป็นพลอยหลังเบี้ยชนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ มองหางานแบบนี้อยู่ ฝากพิจารณาด้วยนะคะสนใจทักได้เลยค่ะงานเก่าหายากทรงคุณค่าค่ะ นี้เป็นแหวนแบรนด์ดังจากจูบิลี่นะคะชิ้นนี้ 15,800 บาท 3.11 กรัมตัวเรือนยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 75% ไซส์แหวน 58 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตอกอยู่ 39 ตังค่ะราคาในช็อปตอนนี้ไปไกลกว่านี้เยอะไม่ต้องห่วงถ้าหากคุณชอบจิวเวลรี่นะคะแบรนด์เพชรจูบิลี่สะดุดตรงนี้ก่อนที่จะไปช็อปเพราะว่างานใหม่กริบวิบวับน้ำเพชรการฝังของเขาก็คือไร้ตำหนิ ฝีมือเขาแบบยอดเยี่ยมนะคะน้ำเพชร 97 มีตอกจูบิลี่เรียบร้อย ใครที่นิ้วใหญ่วันนี้โอกาสดีของคุณนะคะ ใครที่นิ้วใหญ่แต่ถ้าเกิดใครนิ้วเล็กอันนี้ตอก 39 เห็นเนาะนะคะ39 ตังค์นั่นเอง 0.39 ใครที่นิ้วเล็กกว่านี้ก็แจ้งรับซิลิโคนแล้วใช้แหวนได้จูบิลี่ 750เพชรสวย ตรงใครมีตุ้มหูสี่เหลี่ยมแบบนี้จัดเซตนะ จัดเซตไปใส่เป็นชุดนะดูดีนะคะไซส์แหวน 58 แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ สนใจจูบิลี่วงนี้ไม่ต้องไปช็อปก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ตัดสินใจดูค่ะ ราคาเนี่ย ห่างจากช็อปเยอะแยะเกินครึ่งค่ะ สนใจทักมานะคะ สร้อยสังวาลไพลินค่ะ งานนี้งานทรงคุณค่างานย้อนกาลเวลานะคะ มาในราคาที่ย้อนกาลเวลาเช่นเดียวกันเพียง 15,500 บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 5.74 กรัมนะคะสร้อยคอยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 39.64% แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงสายตรงหน้าสังวาลยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 36.61% ความยาวสร้อยนะยาวดีด้วย ยาวมาถึงตรงนี้นะคะ 18 นิ้ว แล้วมารวมตรงนี้ก็คือ 18 นิ้วนิดๆนะคะ ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ ท่านใดที่มองหาสังวาลราคาน่ารัก แล้วก็เป็นสังวาลที่สวยงามแบบนี้นะคะ ลองพิจารณาดู และสร้อยสังวาลเส้นนี้นะ พลอยนะคะ เป็นพลอยเผาเก่า พลอยเผาเก่าเดี๋ยวจะมีใบ cer ให้ด้วยนะคะ Deep Blue ค่ะ จะเห็นแกมเขียวด้วยนะ เห็นไหมเห็นน้ำเงินแกมเขียวงานสวยมาก เป็นพลอยไทยค่ะ พลอยจากจันทบุรี งานแบบนี้ตอนนี้โอ้โหค่าแรงก็ไปไกลแล้วนะ แล้วคุณได้งานเก่าแท้เก่าจริง ชิ้นนี้ 40-50 ปีนู่นเขานิยมกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็สร้อยค่ะ เป็นสร้อยเลสแบนๆไร้รอยต่อไร้รอยขาด อันนี้การจับแบบนี้คือการเช็คว่าถ้าเกิดสะดุดปุ๊บ แสดงว่ามีรอยต่อรอยขาด ก็เช็คในนี้ไม่เจอนะ ไม่เจอรอยสะดุดนะคะ ดูอีกรอบนี่ สวยงามมากด้านหลัง คือเขา เจ้าของเดิมน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ใหม่มากเหมือนคุณย้อนกาลเวลาไปใน 40-50 ปีที่แล้วไปนั่งอยู่ที่ร้านเพชรที่ บ้านหม้อนะคะ แล้วก็ได้สร้อยเส้นนี้มา คือใหม่กริบใหม่กริบใหม่กริบเหมือนนั่ง time machine เลยนะคะ Natural Sapphire Deep Blue Thailand สยามเผาเก่า สุดคุ้มค่ะ เผาเก่าสุดคุ้มค่ะ ทั้งเซ็ตเพียง 15,500 บาทสนใจนะคะ ชิ้นไหนวันนี้ทักได้เลยบอกได้เลยว่างานแต่ละชิ้นนะคะ ทรงคุณค่าหายากไม่มีผลิตใหม่ แล้วก็มาในราคาส่งต่อมิตรจิตมิตรใจกันจริงๆค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ